หญิงอะเขาเห็นตุ๊กแต่ว่าตุ๊กอะไม่เห็นเขาแล้วตุ๊กก็กลับบ้านเสร็จก็มีโทรศัพท์มาเขาก็บอกว่าเออนี่หญิงจุฬาลักษณ์นะแล้วก็อุ๊ยหญิงจุฬาลักษณ์ดาราอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าลูกมาเล่นสเก็ตหรอมาเรียนครูคนเดียวกับเขาสิตอนแรกก็งงว่าจะบอกลูกตอนไหน ดันโทรไปบอกตอนกลางวันที่เขาเรียนหนังสืออยู่แต่ว่าตอนพักเที่ยง อยู่ดีๆเสียงปลายสายก็แบบหายไปเลย ก็คือสตันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า แม่หญิงเป็นคน แบบช่วยให้เขาโดด Accel ได้อะไรเงี้ยคือเขาก็จำได้ว่าบุญคุณตรงไหนแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ดูแลตลอดแล้วก็เลยยังบอกเขาว่าจริงๆแล้วแม่หญิงก็ดูแลอีกตั้งหลายท่านะเขาบอกว่าจำได้แต่ว่า มันเหมือนเป็นท่าที่เขาปลดล็อกคือไอ้โดด Accel เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ จะเลิกเล่นหรือว่าถ้าโดดได้ก็ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ ก็วันที่แพรวเดินเข้าไปเล่นฟิกเกอร์สเก็ตวันแรก หญิงอะเขาเห็นตุ๊กแต่ว่าตุ๊กอะไม่เห็นเขาแล้วตุ๊กก็กลับบ้าน เสร็จก็มีโทรศัพท์มาเขาก็บอกว่าเออนี่หญิงจุฬาลักษณ์นะแล้วก็อุ๊ยหญิงจุฬาลักษณ์ดาราอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าลูกมาเล่นสเก็ตหรอมาเรียนครูคนเดียวกับเขาสิเล่นไปเล่นมาเล่นกันจนถึงระดับ สูงกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ระหว่างทางเขาก็คือเขาไม่ได้เป็นโค้ชที่แท้จริงแต่เขาก็ทำหน้าที่ ที่ปรึกษาแต่จริงๆแล้วก็แทบจะเป็นโค้ชของแพรวลูกพี่ตุ๊กก็คือดูแลเรื่อง off ice ใช่ไหมคะเพราะว่าบ้านเขาจะเก่งคุณเดวิดเขาก็เป็นแบบเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเป็นนักมวยเป็นสตันท์แมนคือเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำร่างกายแล้วก็มันเห็นผลเพราะว่าลูกเขาก็คือก้าวสู่จุดสูงสุดจริงๆเพราะว่าอันนั้นเขาดูแลแบบว่า homeschool อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบสอนแพรวบ้างแล้วก็ coaching โดยเฉพาะเวลาสอบหรือว่าแข่งเนี่ยมันก็จะค่อนข้างกระเจิดกระเจิงแล้วตุ๊กอ่ะก็ไม่มีความรู้ด้านสเก็ตเลยเหมือนเป็นแค่พี่เลี้ยงไปนั่งเฝ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยบอกว่าอันเนี้ยหัวใจสำคัญมันอยู่ที่อะไรแพลวจะได้โฟกัสแค่เรื่องที่สำคัญเช่นรอบเนี้ยหนูสอบแค่ระดับ4นะต่อให้ได้ที่1มันก็ยังไม่ติดทีมชาติเพราะฉะนั้นวันนี้แค่ทำให้สวยๆพอไม่ต้องกังวลอะไรเลย จริงๆแล้วผ่านมาได้แบบเพราะเขาอะไรเงี้ยค่ะ เขาเป็นคนแบบ อะไรก็ไม่ใช่ปัญหา สมมติว่าขนาดว่าเรามีปัญหาแล้วเราไปถามพอเขาพูดมาอ้าวมันกลายเป็นไม่ใช่ปัญหา ใช่เขาจะแบบเป็นคนผ่านทุกอย่างไปได้อะ ก็พี่ตุ๊กก็สำหรับพี่ตุ๊กอะพี่ตุ๊กก็คืออุทิศค่ะขอให้บุญที่พี่ตุ๊กทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันบุญที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และบุญใดๆที่จะเกิดกับพี่ตุ๊กอะก็ขอแผ่บุญให้เขาทั้งหมดและขอให้เขาได้อยู่ในภพภูมิที่สูงๆขึ้นไปแล้วก็ใดๆต่อกันก็คือขอให้โอโหสิกรรมต่อกันพี่ตุ๊กว่ามันน่าจะมีค่าสุดในแบบ บั้นปลายของชีวิตอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกก็งงว่าจะบอกลูกตอนไหน ดันโทรไปบอกตอนกลางวันที่เขาเรียนหนังสืออยู่แต่ว่าตอนพักเที่ยง อยู่ดีๆเสียงปลายสายก็แบบหายไปเลย ก็คือสตันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า แม่หญิงเป็นคน แบบช่วยให้เขาโดด Accel ได้อะไรเงี้ยคือเขาก็จำได้ว่าบุญคุณตรงไหนแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ดูแลตลอดแล้วก็เลยยังบอกเขาว่าจริงๆแล้วแม่หญิงก็ดูแลอีกตั้งหลายท่านะเขาบอกว่าจำได้จำได้แต่ว่า มันเหมือนเป็นท่าที่เขาปลดล็อกคือไอ้โดด Accel เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ จะเลิกเล่นหรือว่าถ้าโดดได้ก็ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่